สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังรับชมทางช่องทิดแดงคนไข้ ในขณะนี้ สิพาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภนะครับแนวทางเลขเด็ด ตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 หลายสำนักหลายอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ สิพามาเบิงชุดพิเศษของอาจารย์ทอมบ้านไร่นะครับเพิ่นมีชุดพิเศษมาอีกใบหนึ่ง พี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ทอมบ้านไร่ บ่ควรสิพลาดด้วยเหตุผลประการทั้งปวงนะครับตอนนี้ก็ลุ้นเนาะให้เพิ่นทำสถิติต่อเนื่อง งวดวังหันก็เกือบแตก3ตัวนะครับงวดก่อนพูน3ตัวตรงๆเด้ นะครับแนวทางของอาจารย์หมอนนักคำนวณ ชุดนี้ของอาจารย์หมอนนี่เป็นชุด ใส่ได้ตลอดชีพว่าซั่นนะครับ งวดใดงวดใดก็เบิ่งอยู่ในชุดนี้เพิ่นว่านะครับตัวเลขบ่หลายตัวได้พี่น้องนี่ก็ได้แอดประกอบพี่น้องผมนะครับคุณหญิงงามใจ อาจารย์มิตรพานุพงศ์นะครับแอดประชาหนุ่มตาคลีนะครับแอดโต และกสิภาพี่น้องมาเบิงนะครับงวดที่ผ่านมาเอื่อยทับทิมเนี่ย894ตรงๆนะครับพี่น้องครับ3ตัวตรงเด้อเอื่อยทับทิม2ตัวนี้ก็94นะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนก็เสียดายโอ้ยเห็นอยู่ทิดแดงได้แคปไว้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้พิจารณาว่าซั่น ล่าสุดนี่ทิดแดงเห็นมานะครับอยากให้พี่น้องมาเบิงซอยแน่พี่น้องครับ หลายตาดีกว่าตาเดียวเสนกอสิวานะ เอาเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ สิพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์แอดโจนะครับงวดที่ผ่านมา4994นี่เพิ่นมา2ตัวบนเนาะงวดนี้16มีนาคมพี่น้องครับ3ตัว283 382 832เลขหางเดียวนี่แหละนะครับแต่ว่าเพิ่นอวยไปอวยมา3เทื่อ เพิ่นบ่อวยพอ6เทื่อนั่น นะครับแล้วก็2ตัวนี้58 68ครับ59นะครับอาจารย์แอดโจ และก็ตามมาด้วยอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีพี่น้องครับ6593นะครับครบทั้ง4ตัวเนาะเพิ่นจับคู่65 69 63 59 53 93นะครับเพิ่นเขียนเส้นใต้ที่59 53ครับ93เนาะเป็นตัวเน้นตัวเด่น กว่ากันว่าซั่นเถาะนะครับ ใบนี้ของอาจารย์ ก้านตองใบบุญนะครับแม่ใบบุญพี่น้องครับ762 712 768นะครับ0901กับ65เด้อนะครับเพิ่นมา2ตัวคือกันใน22ว่าซั่นพี่น้อง นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายเด้อสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของข้อมูลนี้ก็ได้เนาะนะครับที่แดงเห็นมาจากในกลุ่มนะครับบ่แน่ใจว่าทางช่องใดเพิ่นลงเป็นข้อมูลไว้ นะครับ ใบนี้ของอาจารย์ท่องใสพี่น้องนะครับ187263 4547นะครับ3ตัวนี้063กับ245เด้อ เลขติดบนมี4มี5มี6ของบนแนวทางของอาจารย์ทองใส พ่อใหญ่วิทย์ชุดวัดใจ3ตัวพี่น้องครับ483นะครับ แล้วก็ล่างนี่6886เด้อนะครับพ่อใหญ่วิทย์ ใบนี้เพิ่นว่าฝันเป็นจริงว่าสั่นพี่น้องครับ16มีนาคม68 438 437 3738 4748แล้วก็34นะครับ มองแท้ท็อปเปอร์เซ็นต์ที่แดงบ่เคยเห็นจักเถื่อเด้อพี่น้องใบฝันเป็นจริงจังซี่เนาะ เคยเห็นตั้งแต่ใบแดงๆเหลื่อมๆนะแม่นะครับใบแบบนี้เพิ่งสิเห็นมาเป็นเทื่อแรกนะครับเอาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์มิตรนะครับอาจารย์แอดมิตรพานุพงศ์งวดที่ผ่านมาใบนี้2ตัวบน2ตัวบนเพิ่นนี่94นะครับเนี่ย94ตรงๆเนาะมี54พร้อมนะครับแต่ว่า54เฮาก็บ่นับเอาดอกเพราะว่าเพิ่นว่าบนเนาะนะครับ54นี่ไปออกล่าง16มีนาคมงวดนี้นะครับพี่น้องครับนี่ละนะครับชุดเต็มเพิ่น58 59 50 51 68 69 60 61 08 09 00 01 18 19 10 11 28 29 20กับ21นะครับชุดเต็มของเพิ่น ใส่เพื่อเป็นแนวทางพิจารณาก่อนนำไปใส่เพิ่นว่าคันบ่มักกะผ่าน แอดมิดนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออาจารย์ครับ ใบนี้ของอาจารย์ถมเมืองสิงห์พี่น้อง3ตัวบน820 210 328 312คันเป็นเบอร์นี่ก็822 288นี่ละนะครับ อาจารย์ถมเมืองสิงห์ หางนี่รู้สึกว่าสิไปตรงกับ15ล้านดวงใจไหมพี่น้องนี่นะครับ15ล้านดวงใจนี่เพิ่นให้เป็น802มาเนาะนะครับ แนวทางของอาจารย์ทองเปลวพี่น้องครับ097 297 97 797และ897นะครับเพิ่นมี2ใบพี่น้อง นี่อีกใบหนึ่งนะครับ897 97ข้างล่างกับ97เด้อแต่ทั้งนี้เป็นโต๊ะกันเพิ่นนะครับโต๊ะกันเพิ่นนี่รู้สึกว่าหลักร้อยนี่เพิ่นสิรูด นะครับหลักร้อยนี่รูดเบิดนะครับหลัก10หลักหน่วยกับ97นี่ล่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณแนวทางของอาจารย์ทองเปลว พาพี่น้องมาที่ คุณหญิงงามใจพี่น้องผม นะครับสำหรับงวดนี้16มีนาคม68วิ่ง8เพิ่นว่านะครับ4ตัวนี้7583พี่น้อง3ตัวนี้875 783 583 753นะครับ53 58 83 73 78 75เม็ดเดียวนี่583กับ83เด้อพี่น้องเด้อ คุณหญิงงามใจบ่แม่นหางหมู่นี่บ่สิดัง งวดนี้แหมนะครับ53 83 58หมู่นี่บ่ฮึ มักกะจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ใบนี้ของอาจารย์เทพชัยให้โชคนะครับพี่น้อง653 953 153นะครับ16มีนาคม68แล้วก็ตามมาด้วยใบนี้นะครับ ทิดแดงบ่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับเพิ่นให้3ตัวมา103 104 203 204 193 194 293 294 2ตัวนี้03 04 93กับ94คันว่าของอาจารย์ธวัชชัยนี่เพิ่นคือสิบ่ลงซื้อซั่นเด้เพราะว่าทุกเทื่ออาจารย์ธวัชชัยนี่เพิ่นก็สิลงไว้ TWC จังซี่แหม นะครับแต่ว่าอันนี้ที่แดงเห็นมาจากในกลุ่มอาจารย์ ทอมบ้านไร่เป็นผู้แบ่งปันซั่นเด้ นะครับ นั่นสิเป็นของอาจารย์ไทเกอร์สิงห์บุรีบ่นอตัวหนังสือแนวนี้ เอาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดฮู้ว่าเป็นของผู้ใดก็เว้าสู่กันฟังแน่นะครับเพราะว่าที่แดงก็สิได้เอ่ยชื่อเพิ่นถูกนะครับ อันนี้ของอาจารย์ติ๊กนะครับพี่น้องอาจารย์ติ๊กผ้ารวย นะครับ983 389 893แล้วก็ จะทั้งนี้98 8อย่างน้อยนี่988นะครับพี่น้อง83 38 89 98 93 39 88แล้วก็99 33นำนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอด ติ๊กผ้ารวยนะครับ แนวทางของอาจารย์ตุพี่น้องผมนะครับ2ตัวบนล่าง56 78 26 36 28 06 68 09แล้วก็89อาจารย์ตุนะครับ ใบนี้นุ่มตาคลี่พี่น้องครับ16มีนาคม2568 289นี่ละอวยไปอวยมานะครับจุดฟันธงเพิ่น6เทือ ชุดเบิ้ลกับ882 883 885 887นะครับชุดล่อง486 698 983นะครับวิ่งบน8พี่น้องผม หนุ่มตาคลีนะครับเบิ้งซอยกันในเด้อพี่น้องหนุ่มตาคลีใบนี้เป็นจังไดนะครับ มีความเป็นตาหนาไว้เนื้อเสือใจได้บ่ซันเด้นะครับ เอาเนี่ยครับเพิ่นว่าล็อกเบิดปี68ว่าซั่นใบนี้ของอาจารย์มอนนักคำนวณเนาะ ก็สิมี10 30 52 12 54 64 26 50 40 36 60 74 51กับ02ที่เพิ่นออกมาแล้วก็สิมีนี่ล่ะ50 51 54นี่ล่ะนะครับที่เพิ่นออกมาแล้วเด้ นะครับถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดพี่น้องสำหรับใบนี้ล็อกทั้งปีของอาจารย์หมอนนักคำนวณ ขันมันมาเบิดปีอีหลีนี่ก็โอ้ยมันก็เป็นแต่พิจารณาแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่หลายหางซะในกอทิดแดงสิว่า อันนี้แนวทางของอาจารย์แอดประชาพี่น้องครับ5335เด้อนะครับแอดประชา ไม่ลองไม่รู้ที่แดงขออนุญาตเอามาสู่เบิงนะครับอันที่จริงเพิ่นมี2ใบใบก่อนของงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่า3ตัวตรงพุ่นละนะครับแต่ว่าทิดแดงกับบ่เห็นเนาะ ครับก็เลยขออนุญาตบ่เอามาเทียบ วันนี้เพิ่นว่า62 962กับ43ว่าซั่นนะครับเนี่ย ไม่ลองไม่รู้ แล้วก็ใบนี้เป็นเลขลับเลขวงในเพิ่นนะครับ16มีนาคม2568 347 348 74กับ43เด้อนะครับสำหรับใบนี้ก็ได้พี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์สุมาอีพี่น้องครับข้างบนเพิ่นเด่น0ร่อง6 06 03 07 3หางนี่เด่นกว่าหมู่ นะครับแล้วก็ถัดลงมากะเด่นร่องลงมานะครับ16 13 17 26 23แล้วก็27ข้างบนของอาจารย์สุมาอี้นะครับ แนวทางของอาจารย์แอดอูพี่น้องเด่น2 20 27 28 29นะครับอาจารย์ อุ ทิดแดงพาพี่น้องมาเบิงชุดพิเศษนะครับของอาจารย์แอดทอมบ้านไร่ ทั้ง3ตัวแล้วก็ทั้ง2ตัวพี่น้อง2ตัวนี่ก็03กับ83นี่นะครับนี่03กับ83 03นี่ทิดแดงขึ้นพ่อ เลขสูตรสาวกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ030นะครับสูตรเพิ่นใดเด้ นะครับ3ตัวพี่น้องครับ503 583นั่น903 983เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นชุดพิเศษของอาจารย์แอดทอมบ้านไร่พี่น้องครับ อันนี้แนวทางของแอดประกอบนะครับงวดนี้วิ่ง2กับ3 3ตัว021 729 235 739นะครับแล้วก็2ตัว20 21 27 29 32 35 37 39นะครับของแนวทางของอาจารย์แอดประกอบ แนวทางของแอดโตนะครับพี่น้องครับ59 86 89 56 58นะครับแล้วก็ถัดลงมานี่เป็น3ตัวพี่น้อง759 786และ789ของแนวทางของแอดโตพี่น้องผม อันนี้เป็นเลขทูปของโอเบอร์แมนเลขเซียมซี่ของป้าปุ่มเนาะนะครับ427 27กับ47เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นบ่ได้จับ42ให้พี่น้องคันมักก็จับตืมโหลดเด้อนะครับจับนำโหลด42ก็ได้ของป้าปุ่ม เอาบัดที่นี่ที่แดงสิพาพี่น้องมาเบิ่งใบนี้นะครับของเอื้อยทับทิม นะครับเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อแม่นบ่แม่นจังใดอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเนาะ ที่แดงตอนเบิ่งตอนตรวจว่าไผมาไผเข้าแน่นั่นเห็นตั้งแต่94พี่น้องครับ3ตัวนี้ที่แดงบ่เห็นนะครับเนี่ยตอนสรุปพี่น้องก็สิจำได้เนาะที่แดงบ่ได้เอามารวมไว้3ตัวแต่ที่แรกนั่นนะ894ตรงๆนะครับเอื้อยทับทิมงวดที่ผ่านมา เอางวดนี้ใบนี้พี่น้องเบิ่งซอยกันนะครับนี่เห็นใบนี้มานะครับ ขนมไทย16มีนาคม68พี่น้อง นะครับ ก็สิมี625 06 05 10นะครับแล้วก็516 80 82กับ86ที่แดงเบิ่งแล้วมันสิบ่อันนั้นปานใดพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อเอาเทียบกันอยู่ นี่นะครับพอจับมาเทียบกันแล้วในการวางตัวเลขนี่สิบ่คือกันเด้อนะครับ สิบ่คือกันจังไดวะติคือจังตัวนี้นี่ ใบเก่าเพิ่นนี่เพิ่นสิวางตัวเลขจากในนี่แล้วตัดออกจากในนี่มาวางจังซี่แม่น นี่ แต่ว่านี่เพิ่นไปคนละทีบละแดนจังซี่นะครับเพิ่นผมบ่จับ62เพิ่นผมบ่จับ65เพิ่นผมบ่จับ25แล้วแม่พี่น้องนี่ อันนี้ก็คือกันนะครับ ทิดแดงบ่กล้ายืนยันเด้อว่าเป็นของเอื้อยทับทิมหรือบ่ซั่นเด้ นะครับแต่ว่ากับพอดีว่าเห็นมากก็ขออนุญาต เอามาสู่พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นการขอความคิดเห็น จากพี่น้องนะครับพี่น้องเห็นอีหยังจังใดนะครับมีความคิดเห็นว่าจังใดก็เว้าสู่กันฟังในเด้อ สำหรับใบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องครับ เอาย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในคลิปนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์เด้อนะครับ ทุกๆภาพนำโชคลาภเนาะขอบพระคุณที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ